เคยไหมครับ กับการที่เราดูคลิปของมือกลองระดับโลก แล้วเกิดคำถามในใจว่า groove นี้มันตีไงวะ เท่จังวะ อยากตีได้บ้างวะ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปเจาะ groove ของมือกลองระดับโลกคนหนึ่งนะครับ ที่ ดังมากๆ สาย Black Music นะครับ คนคนนั้นก็คือ Chris Daddy Dave Chris Dave เนี่ยเป็นมือกลอง Chris Dave เนี่ยเป็นมือคอ Chris Dave เนี่ยเป็นมือกลองที่ดังมากนะครับ เขาเล่นกับศิลปินดังๆหลายๆคนนะครับ เช่น Adele Maxwell Mint Condition Robert Glasper ก็เล่นนะครับ D'Angelo แล้วก็โอ้โหอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ที่เป็นทางดนตรีแบบ Black Music นะครับ ซึ่งเขาก็มีวงของตัวเองเหมือนกัน แล้วก็ คลิปที่ทำน่าจะทำให้เขาวงของเขาเนี่ยแจ้งเกิดแบบ Official จริงๆ น่าจะเป็น คลิปที่ไปเล่น ที่ รายการแข่งกลองนะครับ ชื่อ Guitar Center Drum for Off นะครับ ของปี สองพันสิบสี่ นะครับ คลิปนี้นั่นเอง เป็นไงครับ groove โคตรเท่ เดี๋ยวผมจะพาไปเจาะกันดูว่าจริงๆแล้ว groove นี้เนี่ยมันมาจากอะไรและเขาตีประมาณไหนนะครับ โอเค เดี๋ยวพาไปดูครับ อ่ะสำหรับ groove นี้นะครับจะค่อนข้างยากนิดนึง แล้วก็อาจจะต้องอธิบายกันยาวหน่อยนะครับ อ่า groove นี้เราเรียกเราเรียกกันว่า shuffle นะครับ shuffle คือการที่แบบ <coughs> ตีอ่า ไปอย่างนี้เรื่อยๆครับ อ่า อันนี้คือ shuffle นะครับ แล้วก็อยู่ในสัดส่วน triplet นะครับ ก็คือ สามพยางค์นั่นเอง เราจะนับได้สองแบบนะครับ ผลลัพธ์เหมือนกัน แต่วิธีนับแล้วแต่ใครจะถนัดนับแบบไหนนะครับ อ่ะ อันแรกเราอาจจะนับเป็น eight note triplet ตรงๆเลยนะครับ แล้วก็ เล่นเฉพาะตัวแรกกับตัวที่สามนะครับ eight note triplet ก็คือ one triplet ใช่ไหมครับ มีสามตัวในหนึ่งจังหวะ เราเล่นแค่มือขวา มือขวาเราเล่นแค่ตัวที่หนึ่งกับตัวที่สาม ก็คือตัว one กับตัวเป็ด แล้วก็ไป two เป็ด three เป็ด four เป็ด one กลับมา one นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ one เป็ด two เป็ด three เป็ด four เป็ด one แล้วก็ snare snare ถ้าเรานับเป็น eight note triplet นะครับ snare จะอยู่ที่ beat ที่สาม ก็คือจะเป็น half time shuffle นะครับ อ่า snare ก็จะอยู่ที่จังหวะที่สามแบบนี้ครับ one เป็ด two เป็ด three เป็ด four เป็ด one เป็ด two เป็ด three เป็ด four เป็ด ส่วน bass drum ก็จะเหยียบจังหวะที่หนึ่ง อย่างเดียวก่อน เอาเอา basic ก่อนนะครับของ groove ก็เหยียบจังหวะที่หนึ่งไป อ่าส่วนแบบที่สองนะครับ เราจะนับเป็น full time เลย ก็คือนับเป็นหกพยางค์หรือ sixteen note triplet นั่นเอง โดยมือขวาเราตีเหมือนเดิมครับ shuffle แต่วิธีนับเราเปลี่ยน เรานับเป็น beat ละหกตัวแล้ว เพราะนั้นมันก็จะกลายเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง snare ไปอยู่ที่สองกับสี่ สองกับสี่ สองกับสี่ โอเค แล้วก็ bass drum เอาพื้นฐานก่อน ก็อยู่ที่หนึ่งกับสามธรรมดาก่อนนะครับ อ่ะคราวนี้พอโครงสร้างเรา ได้แล้วคล่องแล้ว ก็ใส่รายละเอียดกัน อ่ะมือซ้ายเขาจะเล่น Ghost Note ตลอดเวลานะครับ ที่ตัว trip อ่ะ one triplet ตัวที่สองนะครับ ตัวตรงกลาง อ่าถ้านับเป็นหกพยางค์ก็จะเป็นตัวจังหวะที่สอง กับห้า อ่ะพอเราแยกส่วนประกอบเข้าใจ พื้นของมันแล้วคราวนี้เราก็ ค่อยๆลองกระเถิบ tempo ขึ้นไปนะครับเพิ่มความเร็วแล้วก็ใส่ kick เพิ่มเข้าไปตามแบบ ต้นฉบับเราก็จะประมาณนี้ครับ อ่ะ step ต่อไป ลอง move มือทั้งสองข้างดู ของ Chris Dave เนี่ยเขาจะมี hi-hat สองฝั่ง เราก็ลอง move มือขวาไปเล่นฝั่งขวาดูบ้างนะครับ แล้วก็ move มือซ้ายไปบนทอมแล้วก็บน hat ด้วยก็ดี ก็จะได้ประมาณนี้ครับ อ่ะ คล่องทุกอย่างแล้ว อยาก advance เพิ่มเติมของตัวเองเข้าไปก็เปลี่ยนคลิกให้ไปอยู่ที่ beat อื่นๆบ้างจังหวะอื่นๆ Subdivision ตัวอื่นมือเหมือนเดิมก็คือ shuffle ไปมือสองมือเหมือนเดิม ส่วนคลิกเราก็เปลี่ยนให้มัน advance ขึ้นแล้วแต่เราเลย อ่ะเป็นไงกันบ้างครับสำหรับ อี พี นี้ น่าจะสนุกสนานแล้วก็ได้ประโยชน์บ้างนะครับหวังว่าทุกท่านจะชอบกันอย่าลืมช่วยกดแชร์กดไลค์ เพจ Apartment Drummer ให้ด้วยนะครับแล้วก็กด Subscribe ในช่อง YouTube ด้วยก็ดีนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากให้ผมเจาะ groove อันไหนเพิ่มเติมของใครเพิ่มเติมก็ลองส่ง ข้อความกันเข้ามาบอกได้นะครับ ผมจะพยายาม ไปเจาะมาให้ แล้วก็นำมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันในคลิปต่อๆไปนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ ตีกลองให้สนุกครับ